มาชมปาเจโร่บ้างค่ะนะคะ เอ็นดูลูกค้านะคะ แม่บ้านมีความแซวนะคะว่านอนดูรีวิวทุกวันเลยนะคะ วันนี้ถึงรอบเปลี่ยนยาง ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสทางร้านได้ดูแล เดินทางมาจากจังหวัดอยุธยาด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ พี่เขานะคะเลือกเป็นล้อปาเจโร่สปอร์ตขอบ 18 ค่ะ ตัวนี้จะเป็นปาเจโร่สปอร์ตพรีเมียมนะคะ แม็กจะเป็นสี two-tone สวยมากๆเลยลูกค้าขานะคะ ปัดเงาสลับสีดำเงา มาพร้อมยางคู่ตัว Bridgestone Dueler HT 684 ค่ะ ยางเบอร์ 265 60 R18 ที่เห็นอยู่นี้นะคะจะเป็นล้ออะไหล่เดิมของลูกค้าค่ะ ของเดิมของลูกค้านะคะจะเป็นขนาดขอบ 17 ยางอะไหล่ใหม่มากนะคะ แสดงว่ายังไม่เคยใช้เลย ที่ลูกค้าเป็นกังวลอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเปลี่ยนใส่ขอบ 18 แล้วนะคะ แต่ล้อเดิมมันเป็นขอบ 17 อยู่ อยากจะซื้อล้ออะไหล่นะคะ ยางอะไหล่เป็นขอบ 18 ขนาดเท่ากันนะคะ ไม่ต้องลูกค้าขาไม่ต้องซื้อใหม่ให้เสียดายตังค์นะคะ ลูกค้าสามารถใช้ล้ออะไหล่เดิมได้เลยนะคะ ขอบ 17 ขอบ 18 ความสูงใกล้เคียงกันค่ะ ล้ออะไหล่นะคะ มีหน้าที่แค่ใช้เวลาฉุกเฉิน ใช้ไว้ spare นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซื้อใหม่ให้เสียดายตังค่ะนะคะ ซื้อใหม่ๆนะคะ รักษายากอีกนะคะ ล็อกไม่ดีหายได้ง่ายมาก แจ้งราคาก่อนค่ะนะคะ คันนี้จบที่ 28,000 บาทค่ะ รวม turn เก่านะคะ เปลี่ยนน็อตแท้ศูนย์ให้ด้วยพ่นสีกันสนิมดุมล้อให้นะคะ ยางรับประกัน 2 ปีค่ะ ของลูกค้านะคะล้อเดิมเป็นขนาดขอบ 17 ค่ะ พี่ๆเลือกเปลี่ยนเฉพาะยางก็ได้นะคะ 24565 R17 คือยางสเปคเดิมที่ติดมา 4 เส้นมีค่ะ Bridgestone Dueler HT 684 ปี 2023 15,000 บาท หรือจะใส่แม็กพร้อมยางนะคะของไททันพัทขนาดขอบ 17 ได้เลยค่ะ ขึ้นภาพให้ชมนะคะ คันนี้ปาเจโร่ค่ะ ใส่ล้อไททันพัทขอบ 17 นะคะ รุ่นนี้เลย ขอบ 17 ราคาก็จะ soft กว่านะคะ ใช้เงินที่ 16,000 บาทเท่านั้นเลยค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนะคะ เปลี่ยนล้อแล้วดูดีขึ้นเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อนะคะว่าแม็กที่มันสวยจะส่งเสริมให้รถดูสวยขึ้นหล่อขึ้นแบบนี้เลยค่ะ ล้อรุ่นนี้นะคะไม่ใช่แต่จะใส่กับปาเจโร่ได้เท่านั้น พี่ๆที่ใช้กระบะไททันพัทนะคะ สามารถใส่ได้เช่นกันสวยไม่แพ้กันเลยค่ะ